อ่ะมาดูข้อเจ็ดกันต่อนะคะลูกข้อเจ็ด ข้างหน้ามีแปดส่วนสิบห้าลูกข้างหน้ามีแปดส่วนสิบห้า ข้างหลังไม่มีหนูก็ต้องใส่ข้างหลังแปดส่วนสิบห้าเหมือนกันลูกนะ ส่วนข้างหลังไม่มี ข้างหน้ามีแปดส่วนสิบห้า ข้างหลังไม่มีแปดส่วนสิบห้าใส่ไปแล้วส่วนข้างหน้าไม่มีหนึ่งส่วนอะไรลูกหนึ่งส่วนสี่หนูก็ต้องใส่หนึ่งอะไรลูกหนึ่งส่วนสี่ไว้ข้างหน้า นะคะ ต่อไปข้อแปดลูกข้อแปดนะนั่นหนูจะเอาอะไรขึ้นก่อนก็ได้ตรงนี้ก็จะเป็นอะไรลูกห้าส่วนสิบสอง เท่ากับ สามส่วนยี่สิบก็ได้เพราะเป็นการคูณกันนะคะลูกหรือใครจะใส่สามส่วนยี่สิบคูณห้าส่วนสิบสองก็ได้นะ ข้อเก้าก็เช่นเดียวกันลูกก็เป็นห้าส่วนสี่คูณกับหกส่วนสิบนะคะลูก ข้อสิบอ้าวก็เหมือนกันลูกหนูจะใส่อะไรก่อนก็ได้นะแต่เนื่องจากอันเนี้ยนะมันเป็นสมบัติการสลับที่ก็สลับให้เขานิดนึงลูกนะสลับให้เขานิดนึง ก็จบไปนะลูกหนึ่งแบบฝึกหัดนะคะ ไปแบบฝึกหัดที่สองนะคะจะเป็นในเรื่องของเดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้ก่อนว่าสรุปก็คือตรงนี้ก็คือการอะไรลูก สลับที่ สลับที่การคูณเศษส่วนนะลูกนะ นะสลับที่การคูณเศษส่วน ประเมินซิได้เท่าไหร่เต็มเท่าไหร่ต่อมาลูกแบบฝึกหัดต่อมาจะเป็นการสลับที่ สลับที่อะไรลูก สลับที่ การเปลี่ยนกลุ่ม การเปลี่ยนกลุ่มการ คูณเศษส่วนลูก นะการคูณเศษส่วน อย่างข้อหนึ่งใช่ไหมลูกอย่างข้อหนึ่ง อ่ะหนูดูก่อนมีตัวอะไรบ้างพี่จะทำให้ดู ห้าข้อดีไหม อ๋อสามข้อก็พอเนาะทำให้ดูสามข้อก็พอ นะการเปลี่ยนกลุ่มก็คือตรงนี้มีห้าส่วนหก ห้าส่วนหกยังเขียนเหมือนเดิมหนึ่งส่วนสองยังอยู่ที่เดิมเห็นไหมลูกนะอะไรหายไปสี่ส่วนห้าหายไปตรงนี้หนูก็ต้องเขียนสี่ส่วนห้า โอเคไหมข้อสองข้อสองลูกนะข้อสอง หนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้ามีสามส่วนแปด สามส่วนแปดอะไรหายไปลูกสองส่วนเจ็ดหายไปตรงนี้ต้องเขียน สองส่วนเจ็ด โอเคนะ ต่อไปข้อสามลูกข้อสาม อะไรหายไปบ้างลูกข้อสาม หนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสอง สามส่วนสี่ สามส่วนสี่ อันนี้เจ็ดส่วนเก้าหายไปก็ต้องเขียนเจ็ดส่วนเก้า อ่าต่อไปข้อสี่ทำเองนะคะข้อสี่ทำเอง แล้วดูซิมันมาตรวจซิว่าถูกหรือเปล่านะคะ อืมโอเคนะคะ หนูจะเห็นว่าการเปลี่ยนอะไรลูก การ เปลี่ยนหมู่ใช่ไหมลูกเขาเรียกว่าการเปลี่ยนหมู่หรือว่าการเปลี่ยนกลุ่มเนี่ยนะตัวเลขยังคงอยู่ที่เดิมแต่วงเล็บจะเปลี่ยนไปอย่างข้อแรกนะคะ อย่างข้อแรกลูกนะหนูจะเห็นว่าตอนแรกวงเล็บอยู่ห้าส่วนหกคูณกับสี่ส่วนห้าเนี่ยอยู่วงเล็บหน้า แล้วทีเนี้ยเขาก็ไม่ใส่วงเล็บหน้าและวงเล็บกลายไปอยู่ท้ายและสี่ส่วนห้าคูณกับหนึ่งส่วนสองก็ขยับมาอยู่ข้างหลัง วงเล็บเนี่ยมาอยู่ข้างหลัง อย่างข้อสองวงเล็บเขาอยู่ข้างหลังก็มาใส่อยู่ข้างหน้าอย่างเงี้ยลูกนะ อย่างข้อสามวงเล็บเขาอยู่ข้างหลังก็มาอยู่ข้างหน้าแบบเนี้ยตัวเลขยังคงเดิม แต่แค่เปลี่ยนหมู่ในการคูณเฉยๆนะคะ อย่าลืมใส่ คะแนนด้วยนะคะทุกครั้งนะคะลูกนะ เพื่อประเมินว่าเราเข้าใจหรือเปล่านะคะ เราเข้าใจหรือเปล่า จงเติมเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ ลงในช่องสี่เหลี่ยมให้ถูกต้อง อันดับแรกดูก่อนอย่าเพิ่งหลับหูหลับตาครูนะลูกนะดูก่อน อันนี้สามส่วนแปดมีสามส่วนแปดมี อ้าวอันนี้หนึ่งส่วนห้าลูกดูสิหนึ่งส่วนห้าคูณหนึ่งส่วนห้า หนึ่งส่วนห้าเหมือนกันเลยเป็น สมบัติการอะไรลูกสมบัติการ สมบัติการอะไรลูกการสลับที่ นะสมบัติการสลับที่ใช่ไหมเออสามส่วนแปดคูณหนึ่งส่วนห้ามันก็ต้องเท่ากับหนึ่งส่วนห้าคูณสามส่วนแปดตรงนี้หนูก็ต้องใส่เครื่องหมายเท่ากับ ใช่ไหมคะลูกนะ ต่อมาข้อสองลูกข้อสอง จะใส่เครื่องหมายอะไรดี เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งหลับหูหลับตาทำนะลูกนะดูเปรียบเทียบกันก่อน อย่างตรงเนี้ยหกส่วนสิบสามมีหกส่วนสิบสามมี ระหว่างห้าส่วนสี่ กับสามส่วนสี่ใครมากกว่าเออห้าส่วนสี่ก็ต้องมากกว่าสิลูกนะเพราะมันต้องห้าส่วนเนี่ยใช่ไหมเออเพราะนั้นเนื่องจากหกส่วนสาม หกส่วนสิบสามมันเท่ากันคูณด้วยจำนวนที่มากกว่ามันก็ต้องมีค่าเป็นไงกว่ามากกว่าเนี่ยตรงนี้หนูก็ต้องใส่เครื่องหมายมากกว่า นะ ดูค่อยๆพิจารณาแบบนี้นะ อย่าไปคูณอยู่ดี อย่าไปคูณสเปะสปะนะลูกนะ เพราะมันจะทำให้ยุ่งยากกันไปใหญ่ลูก อย่างอันนี้มีอะไรลูก ยี่สิบห้าส่วนยี่สิบ ยี่สิบห้าส่วนยี่สิบ อยู่แล้ว หนูก็มาเปรียบเทียบว่าระหว่าง สิบส่วนสิบห้า กับ สิบสองส่วนสิบห้า อะไรมันมากกว่า ก็ สิบสองส่วนสิบห้า หนูคูณด้วยจำนวนที่มากกว่าย่อมมีค่ามากกว่า แสดงว่าข้างหน้ามีค่าน้อยกว่า ก็ต้องใส่เครื่องหมายน้อยกว่า ได้ไหมคะลูกนะ พี่อาพี่ทำข้อสี่ให้อีกข้อหนึ่งนอกนั้นทำเองนะ ข้อสี่ลูก ข้อสี่เนื่องจากไม่เท่ากัน เนื่องจากไม่ค่าไม่เท่ากัน อ่ะหนูดูนะ สองส่วนเก้า หนึ่งส่วนเก้าใครมากกว่า สองส่วนเก้ามากกว่า สีชมพูนะ ดูที่สีชมพูก่อน สองส่วนเก้ามากกว่า หนึ่งส่วนเก้า แล้วก็ดูซิ ระหว่าง ระหว่างนะ สามส่วนแปด สามส่วนแปด อันนี้ สี่ส่วนแปด ฝั่งนี้มีค่าเป็นไงกว่า มากกว่าลูก อันนี้เปรียบเทียบกันเป็นไงลูก ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นหนูต้องคูณและ ฝั่งนี้สาม สามคูณสองเป็นหก แปด คูณเก้า เจ็ดสิบสอง อันนี้ก็คือหกส่วนเจ็ดสิบสอง ฝั่งนี้สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ แปด เก้าก็เจ็ดสิบสอง ระหว่างหกส่วนเจ็ดสิบสองกับสี่ส่วนเจ็ดสิบสองใครมากกว่า ก็หกใช่ไหมลูกนะ หกส่วนสี่สิบสองก็มาก เจ็ดสิบสองก็มากกว่า เพราะฉะนั้นเราก็ต้องตอบ มากกว่ามาทางนี้ โอเคนะ ต่อไปข้อสิบห้าลูก ทีแรกว่าจะทำให้ถึงข้อสี่นะ แต่ดูๆแล้วเออมันน่าสนใจดีนะ ข้อห้า อันนี้ได้มีค่าเท่ากับหนึ่ง ตัวมันเองหารตัวมันเองจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเท่ากัน นะ พอหารกันแล้วได้หนึ่ง ได้หนึ่งเท่ากัน แล้วแปดส่วนสิบสองก็มีค่าเป็นไงลูก อันนี้ก็แปดส่วนสิบสอง อันนี้ก็แปดส่วนสิบสอง เป็นไงกันลูก มีค่าเท่ากัน หนึ่งคูณตัวที่มีค่าเท่ากันเข้าไปก็ย่อมมีค่าเป็นไงกัน เท่ากัน ต่อมาข้อหกนะ ข้อหก เป็นไงคะลูกข้อหก ดูนะ อันนี้มีค่าเท่ากันไหม ตรงนี้กับตรงนี้เท่ากันไหมลูก เท่ากัน ห้าหารห้าได้เท่าไหร่ ตัวมันเองหารตัวมันเองได้หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง เป็นแปด อันนี้สีฟ้าเนี่ยมีค่าเท่ากัน แต่ข้างหน้าคูณด้วยหนึ่ง ข้างหลังคูณด้วยสอง แสดงว่าข้างหลังก็มีค่าเป็นไงกว่า มากกว่า ต่อมาข้อเจ็ดลูก ข้อเจ็ด ตรงนี้กับตัวนี้มีค่าเท่ากัน โอเคไหม นะตัวนี้หารกันแล้วไม่ถึงหนึ่งเนี่ยไม่ถึงหนึ่ง เพราะว่าอะไรสี่ มันน้อยกว่าเก้าถ้าเกิดถึงหนึ่งมันคือต้องเก้าส่วนเก้าอันนี้ไม่ถึงหนึ่ง อันนี้เป็นไงลูกหนึ่งพอดี อ้าวสิบห้าส่วนหกเท่ากัน ข้างหน้าคูณด้วยตัวเลขที่ไม่ถึงหนึ่งก็ต้องย่อมน้อยไปเรื่อยๆใช่ไหมลูกตัวหลังคูณหนึ่งก็ต้องเป็นไงลูกตัวหลังก็ต้องมีค่ามากกว่าเพราะนั้นก็ตอบ มากกว่าหันมาข้างหลัง นะคะ ข้อแปด เก้า สิบทำเองได้ไหมได้นะ แล้วลองมาดูเฉลยดู โอเคนะ ผ่านไหมคะลูกผ่านนะ ต่อมาเราจะมาขึ้นเรื่องอย่าลืมใส่คะแนนนะลูกนะเผื่อใครได้สิบเต็ม อ่าต่อมาเราจะมาขึ้นเรื่องการหารเศษส่วนลูกการหารเศษส่วน การหารถ้าหนูคูณได้หนูหารได้แน่นอนลูกเพราะว่าการหารเนี่ยมันแค่แค่เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วก็กลับเศษเป็นอะไรเท่านั้นกลับเศษเป็นส่วนเท่านั้นลูกมันก็จะง่ายขึ้นนะมันก็จะง่ายขึ้น อ่ะ พร้อมนะ พร้อมสูดลมหายใจเข้าลึกๆอืมไปพร้อมกันลูกอืม ข้อหนึ่งเนี่ยตัวอย่างเป็นอย่างนี้สี่หารด้วยสามส่วนสี่ วิธีการเขาบอกว่าอะไรลูกเขียนตัวตั้งต้นเหมือนเดิมเปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณหลังจากนั้นกลับเศษมาเป็นส่วนอุ้ยเขาให้เทคนิคไว้เรียบร้อยแล้วลูกนะหนูแค่เท่ากับเอาเขียนตัวหน้าไว้เหมือนเดิมสี่เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนอันนี้เคยเป็นส่วนอันนี้เรียกว่าเศษต้องกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษก็คือกลับมาเป็นสี่ส่วนสามนะข้อนี้ก็ตอบอะไรลูกสี่คูณสี่เป็นสิบหก สิบหกส่วนสามง่ายเลยลูกนะถ้าหนูอยากทำเป็นเศษคะก็ไม่ได้ยากเลยก็คือสาม สามอะไรได้สิบหกลูกสาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้าเหลือเศษหนึ่งก็ตอบตรงนี้เลย โอเคไหมผ่านนะอ่ะมาดูเลย วิธีทำอย่างข้อหนึ่งนะลูกนะ สิบห้าเขียนเหมือนเดิมเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนจากสี่ส่วนเก้าก็เป็นเก้าส่วนสี่ลูกนะเป็นเก้าส่วนสี่เท่ากับ สิบห้าคูณเก้าส่วนสี่ อ้าว สิบห้าคูณเก้าได้เท่าไหร่ลูกไปคูณมาได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าส่วนสี่แล้วก็ทำเป็นเศษส่วนจำนวนคละลูกนะทำเป็นเศษส่วนจำนวนคละก็จะได้เป็นสี่อะไรได้หนึ่งร้อยสามสิบห้าหรือใกล้เคียง สี่คูณโอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะสี่คูณสามสิบสามลูกนะสี่คูณสามสิบสาม เออก็จะเป็นสามสิบสามเหลือเศษเท่าไหร่ลูกสี่คูณสามสิบสามได้หนึ่งร้อย สามสิบสองก็เหลือเศษสามก็เอาไว้ข้างบนนะคะ จบข้อหนึ่งเห็นไหมง่ายมากถ้าเป็นการคูณหารเศษส่วนอ่ะมันยากไอ้ตรงบวกลบเศษส่วนเท่านั้นแหละลูกที่เราต้องหาคอรนอนั่นแหละนะหลังจากนั้นหนูทำได้หนูสบายเลยเห็นไหมลูกนะเออสบายจริงๆอ้าวเจ็ด เหมือนเดิมเพราะเป็นตัวตั้งเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนลูกอ้าวก็จะเป็นเจ็ดคูณแปดส่วนหนึ่ง เจ็ดแปดก็ห้าสิบหก ห้าสิบหกส่วนหนึ่งไม่ต้องเขียนก็เขียนแค่ห้าสิบหกพอจบ ปิงปังปิงปังไหมเออนะ มันมีอยู่แค่นี้แหละลูกนะ การเรียนนะถ้าเราพยายามนะ พี่ว่าไม่มีอะไรที่ยากเกินความสามารถของน้องๆไปได้หรอกนะ น้องๆเรียนได้น้องๆทำได้พี่เชื่ออย่างนั้นนะ ข้อสามลูก สิบ เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษกับเศษกับเศษเป็นส่วนลูกนะก็เป็นอะไรลูกจริงๆอ่ะพี่เคยสอนตัดแล้วนะพี่เคยสอนตัดแล้วแต่เนื่องจากข้อนี้ให้แสดงวิธีทำพี่ก็ต้องแสดงวิธีทำลูกอ้าวแล้วค่อยมาตัดทีหลังก็ได้อ้าว ตัดเลยลูกอ้าวอะไรตัดได้ห้า หนึ่ง ห้า ห้า สองเป็นสิบเออนั่นง่ายจังสองคูณหกก็เป็นสิบสองแหม ใช่ไหมเอออะไรมันจะง่ายขนาดนี้เนี่ยเออ นะเปิดเทอมไปทำให้วิบวับวิบวับเลยนะโอเคเปล่าเออ หนึ่งเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลูกหนึ่งคูณเก้าส่วนสี่ หนึ่งคูณเก้าก็ได้เก้าใช่ไหมลูกนะเก้าส่วนสี่ เอาทำเป็นเศษคล้าลูกสี่อะไรได้เก้า สี่ สองเป็นแปดบวกอีกหนึ่งเป็นเก้าใส่เศษไปข้างบน ก็จบ ข้อสี่ ต่อไปข้อห้าลูกข้อห้าเป็นอะไรสิบสองเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลูกเออก็เป็นสิบสองคูณสิบห้าส่วนด้วยแปดใช่ไหมลูกเอออ้าว แปด หนึ่ง แปด เออไม่ได้ตัดไม่ได้อ้าวไม่เป็นไรเอาแม่สี่ก็ได้ใช่ไหมลูกสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สองเป็นแปด สี่อะไรได้สิบสองลูกสี่ สาม สิบสองหลังจากนั้นเราก็เอาสามกับสิบห้ามาทำอะไรกันคูณกันสามคูณสิบห้าก็ได้เป็นเท่าไหร่ลูก สามคูณสิบห้าก็ได้เป็นสี่อะไรลูกสี่สิบห้า นะสี่สิบห้า สี่สิบห้าส่วนสอง เออสี่สิบห้าส่วนสอง สองอะไรได้สี่สิบห้าเออลูกสอง ยี่สิบสองใช่ป่ะสองยี่สิบสองเป็นสี่สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสี่สิบห้า ฟิวฟ้าวฟิวฟ้าวเลยใช่ป่ะอืม เห็นไหมเร็วไหมลูกเร็วนะหนูทำไปก่อนพี่แนนเลยนะทำไปก่อนพี่แนนเลยลูกนะคนเก่ง สิบห้าเปลี่ยนจากหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนลูกก็เป็นสิบห้าคูณสิบสองหารหกว้าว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 เห็นเลขไหมสวยพอตัดได้ไหมลูกหก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง เวียวว้าวเวียวว้าววิบวับวิบวับเลยใช่ไหมเออสิบห้าคูณสองเป็นเท่าไหร่ลูกสามสิบเออนะสามสิบส่วนหนึ่งก็เขียนสามสิบก็พอเนาะ อืม ต่อมาข้อเจ็ดลูกโอ้โหไปได้แบบรวดเร็วมากลูกไปได้แบบรวดเร็วมาก สิบสาม เปลี่ยนจากหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลูกสิบสามคูณเจ็ดส่วนสองลูกสิบสามคูณเจ็ดก็เป็น เก้าสิบเอ็ดส่วนสองลูกอืม ทำเป็นเศษคละลูกทำเป็นเศษคละ ก็เป็นสอง สองอะไรได้เก้าสิบเอ็ดใกล้เคียงก็ได้สอง สี่สิบห้า สี่สิบห้าคูณสองก็เป็นเก้าสิบนะบวกอีกหนึ่งก็เป็นเก้าสิบเอ็ด อ้าว สี่ลูก เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลูกก็เป็น สี่คูณสิบส่วนด้วยเท่าไหร่ สี่คูณสิบส่วนหกลูกอ้าว แม่อะไรตัดได้เนี่ยแม่สองเนาะสอง สามหกสองสองสี่เอออ้าว สองคูณอะไรลูก สองคูณสิบเป็นยี่สิบยี่สิบส่วน สาม สามอะไรใกล้เคียงยี่สิบลูกสามหกสิบแปดเหลือเศษสองเออก็ตอบเลย หกเศษสองส่วนสาม จบแปดข้อใครถูกหมดยกมือขึ้นเก่งสุดๆดีมากๆลูกนะ ต่อไปมาลองทำมานี้ดู หนูลองทำเองได้ไหมลูกนะ ลองทำเองก่อนนะ แล้วก็ค่อยมาเฉลยกับพี่แนนนะลูกเนาะ เฉลยกับพี่แนน ก็จะเป็นอะไรลูกอันเนี้ย สี่ส่วนห้าคูณ เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน หนูจำได้ไหม จำนวนเต็มมีส่วนเป็น หนึ่ง อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวบางคนบอกพี่แนนหนูจำไม่ได้ โอเค ไอ้ตรงเนี้ยมันคือ สี่ส่วนห้า หารด้วย สองส่วนหนึ่ง เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เพราะว่าจำนวนเต็มมีส่วนเป็น หนึ่ง ลูก เพราะนั้นหนูก็มาเปลี่ยน อันนี้ตรงนี้พี่ยังไม่ได้เปลี่ยนนะ พี่เทียบให้ดูว่า สอง ตัวเนี้ยมันเขียนแบบนี้ได้ ก็คือ สองส่วนหนึ่ง นะ เพราะนั้นตรงนี้มันคืออะไรลูก สี่ส่วนห้า เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน มันก็จะได้เป็น สี่คูณหนึ่ง ส่วนด้วย ห้าคูณสอง แบบนี้ เออ สี่คูณหนึ่ง เป็น สี่ ห้าคูณสอง เป็น สิบ นะ ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเลยลูก ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำสิ สี่ สอง สอง สี่ สอง ห้า สิบ ก็จะเป็น สอง ส่วนอะไรลูก สองส่วนห้า โอเคนะ ต่อมาข้อสองลูกข้อสอง เจ็ดส่วนอะไรลูก เจ็ดส่วนเก้า เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนจาก สิบสองส่วนหนึ่ง ก็กลายเป็น หนึ่งส่วนสิบสอง ใครไม่ทันกลับไปดูข้อหนึ่งใหม่นะ เท่ากับ เจ็ดคูณหนึ่ง ส่วนอะไรลูก เก้าคูณสิบสอง ลูก เจ็ดคูณหนึ่ง เป็น เจ็ด ใช่ไหมลูก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยอะไรลูก หนึ่งร้อยแปด ไม่มีอะไรตัดได้แล้วก็ หยุด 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 ใช่ไหมลูก เออ พอหยุดนะ ต่อมาข้อสามลูก หกส่วนสิบเอ็ด เปลี่ยนหารเป็นคูณ กับเศษเป็นส่วนลูกนะ ก็ได้ หกคูณหนึ่ง ส่วนด้วย สิบเอ็ดคูณสามสิบสาม ลูกนะ หกคูณหนึ่ง ได้ หก นะ สิบเอ็ดคูณสามสิบสาม มาไปคูณมาหนูจะได้ สามร้อยหกสิบสาม ลูกนะ แม่อะไรตัดได้เนี่ย แม่สามเนาะ แม่สามตัดได้ สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม หนึ่ง สาม เออ แค่สามตัดได้ ก็ได้เท่ากับอะไรลูก สอง ส่วน หนึ่ง สอง หนึ่ง นะ ได้ไหมคะลูกนะ ต่อมาข้อ สี่ลูกข้อสี่ อ้าว ทำเป็นเศษอะไรก่อนลูก เศษเกิน ลูกทำมาเป็นเศษเกิน สี่ เจ็ด ยี่แปด สี่ แปด สามสิบสอง ใช่ป่ะ บวกอีกสามก็เป็นสามสิบห้าลูก สามสิบห้า ส่วนสี่ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนลูก ก็เป็น สามสิบห้า คูณหนึ่ง ส่วนด้วยอะไรลูก สี่ คูณเจ็ดลูก ตัดได้ไหม เห็นเลขอะไรวิบวับวิบวับไหม เห็น เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ลูก เจ็ด ห้า สามสิบห้า โอเคนะ เออ เพราะฉะนั้น ตรงนี้หนูก็เอาห้าไปคูณกับหนึ่ง ห้าคูณกับหนึ่งก็เป็นห้า สี่คูณกับหนึ่งก็เป็นสี่ โอเค นะ ทำเป็นเศษคละ สี่ อะไรได้ห้า สี่ หนึ่งเป็นสี่และเศษหนึ่ง ก็จบ วิบวับวิบวับไหม อืม ต่อมาข้อห้าหรือข้อห้า อ่ะ ลองทำเอง สิบคูณสี่ก็เป็นสี่สิบ สี่สิบบวกหกก็เป็นสี่สิบหก สี่สิบหกส่วนสิบเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วน ก็จะได้อะไรลูก สี่สิบหกคูณหนึ่งส่วนด้วยสิบคูณสอง อ่ะ แม่อะไรที่ตัดได้ วิบวับวิบวับ แม่อะไรตัดได้ แม่อะไรตัดได้ แม่สองใช่ป่ะ โอ้ นะ สองหนึ่งสอง สองอะไรได้สี่ สองสองสี่ สองอะไรได้หก สองสามหก ใช่ป่ะ อืม อ่ะ ยี่สิบสามคูณหนึ่งเป็นเท่าไหร่ลูก ยี่สิบสามคูณหนึ่งก็เป็นยี่สิบสาม โอเคไหม ยี่สิบสาม ยี่สิบสามส่วนอะไรลูก ส่วนสิบ ยี่สิบสามส่วนสิบได้เป็นอะไรลูก สิบ อะไรได้ ยี่สิบสามหรือใกล้เคียง สิบสองก็ยี่สิบ บวกอีกสามก็เป็น ยี่สิบสาม นะ ก็จบวิบวับวิบวับเลย โอเคไหม เออ อ้าว ต่อไปนะคะลูกต่อไป ข้อ หนึ่งจงแสดงวิธีทำโอ้โหสบายตูดเราแล้วลูกสี่ส่วนเจ็ดเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนลูกก็เป็นสี่คูณแปดส่วนด้วยเจ็ดคูณหนึ่งตัดกันได้ไหมลูกไม่ได้ก็คูณกันปกติสี่คูณแปดกับ สี่ แปด สามสิบสอง เจ็ดคูณหนึ่งก็เป็นเจ็ดทำเป็นเศษคะลูกเจ็ดอะไรได้ สามสิบสอง เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่ะเจ็ด สี่ ยี่สิบแปด ได้แค่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองก็เศษสี่ไว้ข้างบนฟึบ นะก็ตอบสี่เศษสี่ส่วนเจ็ด ต่อไปข้อสองก็เป็นห้าส่วนสองคูณ สามส่วนหนึ่งใช่ไหมลูกก็เป็นห้าคูณสามส่วนสองคูณหนึ่งโอ้ยสบาย ห้า สามสิบห้าส่วนสองคูณหนึ่งก็เป็นสอง ทำเป็นเศษ คละสองอะไรได้สิบห้า สอง เจ็ด สิบสี่บวกอีกหนึ่งเป็นสิบห้าจบ เจ็ด เจ็ด หนึ่งส่วนสองนะคะ ต่อไปข้อสามหนูก็ทำเป็นอะไรก่อนลูกข้อถามก็ทำเป็นเศษเกินก่อนหก สี่ ยี่สิบสี่ นะบวกอีกห้าก็เป็นยี่สิบเก้า เป็นหารเป็นคูณ สี่ สี่ หนึ่งเป็นสี่ บวกอีกหนึ่งเป็นห้าอันนี้มันคือห้าส่วนสี่หนูก็ต้องเปลี่ยนกลับเป็นสี่ส่วนห้า ก็เท่ากับยี่สิบเก้าคูณสี่ส่วนด้วยหกคูณห้า ไม่มีอะไรที่ตัดกันได้วิบวับวิบวับก็ต้องเอายี่สิบเก้าคูณสี่ละลูกยี่สิบเก้าคูณสี่ก็ได้ หนึ่งร้อยสิบหกส่วน หก ห้า สามสิบ แม่สองตัดได้แน่นอนเพราะว่าเป็นเลขคู่ลงท้ายด้วยหกแล้วก็ลงท้ายด้วยศูนย์ เป็นไรลูกสอง สิบห้า สองอะไรได้สิบ สอง ห้าเป็นสิบแล้วเศษหนึ่ง สองอะไรได้หก สอง แปด สิบหก ก็เป็นสิบห้า สิบห้าอะไรได้ ใกล้เคียงห้าสิบแปด สิบห้า สาม สี่สิบห้า สี่สิบห้า ห้าสิบแปดลบสี่สิบห้าก็เหลือสิบสามอันนี้เศษก็อยู่ข้างบนก็ตอบสามเศษสิบสามส่วนสิบห้าลูก